เกิดเป็นคนต้องมีสัจจะรักษาสัจจะ การเคารพต่อสัจจะของตนนั้น หากเราแพ้ครั้งหนึ่งเราก็จะแพ้ไปเรื่อยๆ ฉะนั้นไม่มีใครมีอำนาจในการที่จะรักษาหรือทำลายสัจจะนั้น นอกจากตัวของเราเอง ความเชื่อเป็นสิ่งที่ดีถ้าเชื่อในทางที่ถูกแต่ถ้าเชื่อในความคิดของตนเองแล้ว อันนี้ธรรมะอาจไม่เจริญ เพราะความคิดมันเป็นมายาเราต้องถอยออกมาดูมันให้ชัด อย่าให้จิตไปแนบติดอยู่กับความคิดมากเกินไป เพราะความคิดนี่แหละมันจะใช้เราไปในทางที่ผิด หากเอาความรู้สึกสัมปชัญญะแนบติดอยู่กับลมหายใจเข้าออกได้ จากที่เคยคิด ก็ฝืนกลับมารู้อยู่กับลมหายใจแทน ทุกความสงสัยจะถูกคลี่คลาย นี่คือการเจริญสติ กิเลสกับธรรมมันก็อยู่ในใจ สติที่ฝึกไว้ดีแล้วจะเห็นความดีดดิ้นอยู่ข้างใน ปัญญาที่เป็นไปเพื่อพระนิพพานนั้นจะรักษาตนเองไม่ให้ทุกข์ หากศีลสมาธิปัญญาสามัคคีกันแล้ว ความจริงจะปรากฏ ขอให้เห็นทุกข์ข้างในนี้ก่อน ตราบใดที่เราไม่ทิ้งลม สภาวะทุกข์จากทางกายนั้นคือของดีสำหรับนักภาวนา ทุกข์นี่แหละจะบีบเราเข้าสู่มรรค ลมกับสติคือมรรค ทุกข์ที่เกิดขึ้นนี้แหละคือสัจจะความเป็นจริง มีสติอยู่กับลมเป็นวิมุตติ ทิ้งลมเมื่อไหร่คือสมมุติเกิดขึ้นทันที สติเด่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจิต สิ่งต่างๆจะถูกแยกออกโดยธรรมชาติ เห็นอารมณ์ทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งในอารมณ์นั้นๆจิตจะถูกแยกยกระดับให้อยู่เหนือความสุขความทุกข์ความสงบและความไม่สงบ เมื่อจิตแยกออกจากขันธ์สติก็จะเห็นการทำงานของขันธ์ทั้งห้าอันได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็จะกลายเป็นผู้เฝ้าดูการทำงานของขันธ์เท่านั้น มีสติก็มีครบทั้งศีลสมาธิปัญญาขาดสติขาดทุกสิ่งทุกอย่าง ตกเป็นทาสของอารมณ์